ก็ตอนนี้ออกจาก อำเภอไทรโยคมาแล้วเนาะ เราจะมุ่งหน้าไป ดูน้ำตกไทรโยคน้อย พอออกมาปุ๊บ ดูรถไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอขับรถออกมา แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเลย เลี้ยวซ้ายไปเลยน้ำตกไทรโยคน้อย อยู่ประมาณสามห้าโล แต่ถ้าไปไทรโยคใหญ่นี่มันเป็นร้อยโล นี่ว่าคงไปแล้วไกลลำไป เพราะว่าที่เราจะล่องใต้ไปทาง จังหวัด ราชบุรี เพชรบุรี แล้วก็ อ่าประจวบอะไรนะหัวหินเราจะไปพักที่หัวหิน โอเคเดี๋ยวรอถึงน้ำตกไทรโยคน้อยแล้วก็ จะถ่ายครับ อ่าตอนนี้มาถึงน้ำตกไทรโยคน้อยแล้ว ฝนกำลังจะตกนะครับกินข้าวเพิ่งเสร็จนะ โอ้ผู้คน มากันเยอะเลย เอาถึงมานั่งกินข้าวพักผ่อนวันนี้มันเป็นวันเสาร์เลยนะ นี่ มาละโอ้น้องคนมาละแม่มา ต้องขึ้นในบนดีกว่านะฮะ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับ นี่ น้ำตกไทรโยคน้อยอำเภอ ไทรโยคจังหวัด กาญจนบุรี อืมอืม เสียงอันนี้อ่ะ เสียงน้ำตกนะ
น้องฝนตกแล้วมันยังไม่ได้ก่อนน้องน้อง
อืมตอนนี้ฝนตกแล้วนะ
ฝนตก
อ๋ออันนี้ อืมตกเยอะเลยโอ้ ตกครับผม วิ่งแล้วโอ้ตอนนี้ฝนตกเลยฮะต้องวิ่งต้องรีบวิ่งหาที่หลบฝนก่อนมาอยู่ที่ศาลาไทยตรงนี้ แม่ไปไหนอ่ะ อ่ะเข้ามายืนตรงนี้ อ๋อเข้ามาหลบฝนอ๋อตอนนี้ต้องวิ่งมาละ ตกหนักเลยนะเนี่ย อึ๊บโอ้ มาแล้วมาแล้วมาถึงที่แล้ว โอ้ โอ้ฝนก็ตกแล้วนะ โอ้ยตอนนี้เราฝนละฝนตกหนักแม่ไปไหนโอ้แม่มาละ
แม่
นั่งนี่ก่อน
อ่ะค่อยมาบดพ่อให้มาวนนะฮะ
อ่ะมา โอ้ย
อ่ะข้างบนสอนมาให้
ฝนตกละ นี่ตอนนี้ทุกคนเข้ามาหลบฝนอยู่นะ นี่ นี่นี่น้ำตกไทรโยคน้อย นี่มันเป็นหินปูนมาเลยนะเนี่ย มันเป็นหินปูนนะ คนหลบกันขึ้นในบนโอ้ขึ้นในบนเลยอ่ะแม่ อ๋อ เราหันคนเดิน ข้างบนแล้วลงมา
ต้องเตรียมร่มละ
อืม ก็เดินทางมาหลายวันอยู่มาเจอฝน ก็หามาเจอฝนวันนี้ ก็มาเจอฝนนะวันนี้ อืม อ่าอ่าน้ำ อ่า พอเล่นเหรอต้นยัง อ่า อ๋อ เดี๋ยวมันเป็นหินปูนมันได้ขึ้นไปบนนะ ถ้าอย่างอี้ทำมาไหวแล้วนะ เดี๋ยวนะ คนเยอะเลย คนมารับฝน ตกเมินแหกก้าเนี่ย อ่าตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว อ่าตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วเราเดินออกมาจากที่พักมาโอเคมาเดินมาเลย
นี่มันเป็นรองเท้าใหม่
อ่าโอ้โอ้ว้า อ๋อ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 
โอ้พ่อนี่ลงแก
เออเอากับเนี่ยจะรอแม่มาหน้าก่อน อืมอ่ะขึ้นไม่มีปัญหาเนาะ
อ่า
อันนี้ทางขึ้นไปแล้วอ้าวโอ้
โอ้
โคตรโคตรไผ่นะไผ่นะโอ้ไผ่นะไอ้ที่ปุ่มเนี่ยมายื่นมาก่อนแล้วน่ะ
อืม
ที่ปุ่มมายื่นมาก่อนนะ ฮะหาว่าลูกโชคสุนอนนะแม่มัน
อืม
อันนี้เป็นหลานโชคสุนอนไปเห็นอะไรที่ปุ่มนะ
ไปทางแห่นี่
เอาให้กันให้กัน ไปไหนอ๋อก็เดินไปนี่ก่อนไป เดินไปก่อน โอ้ อันนี้เป็นซาก ไอ้เป็นรอยน้ำลงมาเลยนะฮะ นี่น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ โอ้ อ๋อนี่น้ำตกไทรโยคน้อยมาถึงแล้ว มาเหยียบถึงที่แล้ว น้ำตกไทรโยคน้อยจังหวัดกาญจนบุรีอ๋อ ดู
หนึ่งสองสามเก้าวะ
ดูลองดูละแหมมากันหมดเลย มากันหมดเลยเออ นี่เป็นบริเวณ ทางขึ้นน้ำตกนะอยากจะที่เอาตอนนี้เราลงมาละจะลงมาจะขายของฝาก ที่เขาทางขายของฝากกัน อืม ตอนนี้ขาย เดี๋ยวเดี๋ยวมีนี่แหละครับ อืมมันมี อืม อ๋อมีของ เจ๊เล็กกล้วยฉาบนะหรือว่าร้านกล้วยฉาบนะ โอ้กล้วยฉาบขึ้นชื่อนี่ก็กล้วยฉาบเหมือนกันนะ กล้วยฉาบกล้วยม้วนอบน้ำผึ้ง เมื่อกี้เราไปซื้อสามถุงร้อยมา นี่สะพานจำลองมาจากไอ้สะพานข้ามแม่น้ำแคว จำลองมาจากสะพานข้ามแม่น้ำแคว อ๋อป้าไปถ่ายอันต้นขายของฝาก
แต่ว่าทำหน้าเขาไปจะแส ถ้าน้องบันไดฮะไปห้องห้องกัน
โอ้เนี่ยนี่เดี๋ยวไปดูทางขึ้นน้ำตกบันได เดินมาแล้วไอ้ ปอมครับจูงแขนแม่ไว้นะ โอ้อันนี้ถ้า น้ำมัน อ่าวันนี้ถ้าถ้าน้ำมันทั้งหนักแล้วมันตกในงามขนาดเลยนะ อันนี้น้ำมันแห้งเลยนะ
เป็นเสียงเนี่ยมันไม่ไกลมันไป
อ่าปอมดูแลแม่เนี่ย โอ้ อืมมันมีคนแอวว่ามันที่เหมือนทั้งบ้านเฮาแต่บ้านเฮานี่แบบเคยมีคน ดูคือบันไดนี่ดูขั้นมันยาวนะ อ่าอ่าแล้วนี่ไปก่อนขอไปคอก่อน โอ้โห ว่าจะได้พระมานี่ไม่ใช่ธรรมดานะนะโอ้เจอแล้ว โอ้นี่นี่อันนี้แหละโอ้โห โอ้นี่มาเตื้อนี่นี่ขั้นแรกเลยเนี่ย นี่เราออนเล่นกัน โอ้โหมันตกแล้ว นี่น้ำตกธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่แปลงเอานะ นี่น้ำตกไทรน้อย โอ้แม่มันเดินมาขึ้นหัน มาแล้ว นี่เป็นบุญตามาถึงกาญจนบุรีเห็นน้ำตกสกุลสกุลไฟ นี่วันนี้เรามาเจอไทรน้อย โอ้มันยังมีอีกนะ
หน้าหน้าบันไดนะ
ผู้คนเนี่ยอ๋อไอ้ตรงนี้ นี่เนี่ยตรงนี้ นี่เดี๋ยวเราไปขึ้นบันไดดูก่อน ตรงนี้ที่เรามาถ่ายให้แล้วอ๋อมันตกตรงนี้เอง ขอเดินข้ามไป อ๋อมันตรงนี้เอง อืม
มันไม่เล่นปล่อยมัน
อ่ะ ลองเปียกลองเปียก โอเค อืม ที่นะตรงนี้นี่เอง นี่ เนี่ยเรามาถึงแล้ว นี่เรามาถึงแล้ว อ๋อ นี่เรามาถึงแล้วบันได อืม โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ โอ้ โอ้มันบ่ลื่นเนาะ
ไม่มาตั้ง
มันบ่ลื่นเลยมันเป็นหินปูน อืมขึ้นแล้วครับ ตรงนี้นี่เอง เออ โอ้เออมาเห็นลื่นเลยมันเป็นหินปูนนี่ โอ้โห นี่วันนี้มาถึงนี่เลย โอ้นี่น้ำตกไทรโยคน้อยมาถึงที่เลย มันเป็นอย่างนี้เองโอ้โห ขึ้นเลย อืม โอ้ โอ้ มันคล้ายน้ำตกตรงห้วยน้ำจางที่บ้านเรา อืม อืม ด้วย โอ้มาอยู่ใกล้เลย อืมเป็นหินปูน อืม อ๋อ นี่โอ้ไอปู นี่ตอนนี้เราจะเดินลงละ เออ ตอนนี้ไม่เดินลงเออมัน มันลื่นนะเฮ้ยมันเป็นหินปูน เราจะลงต้องระวังหน่อย น้ำมันไหลลงมา โอ้โห เออตรงนี้เขาเดินสถานมีหัวจักรรถไฟ เออ มันขึ้นมาเนินนี้ได้อย่างไรอ่ะ บนดอยสูงหรือว่าจะทำทางรถไฟ มาตรงนี้แล้วก็ บักสุดใจนะ อุทยานแห่งชาติไทรโยค น้ำตกไทรโยคน้อย อ๋อเจ้าอยู่หัวเคยมาตรงนี้ อืมเจ้าอยู่หัวเคยมา อืม แปลกนี่หัวรถจักรแต่เลย อ๋อ สร้างทางรถไฟขึ้นมานี่เลย อ๋อแต่เลยอ่ะ อ๋อนี่สร้างทางรถไฟมาตรงนี้ อืม อ๋อขบวนรถไฟมันอยู่ตรงนี้ อ่า สถานีรถไฟ น้ำตกไทรโยคน้อย เออมาถึงตรงนี้ก็ ขบวนรถไฟ อ๋อเป็นขบวนสุดท้ายอยู่ตรงนี้แล้ว นี่เป็นสถานีรถไฟน้ำตกไทรโยคน้อย อ๋อต้นทางอยู่ตรงนี้ ต้นทางปลายทางอยู่ตรงนี้นี่เอง เออ รถไฟขบวนท้องถิ่น อ๋อ อ๋อ ฝรั่งอย่างมาขึ้นตรงนี้ให้มาดูน้ำตก อ๋อขบวนรถไฟท้องถิ่น อยู่ตรงนี้นี่เอง สถานีไทรโยคน้อย
ไปถึงเย็นเนี้ย นอนโรงแรมแล้วพี่เช้าเอง
อืม เป็นสถานีรถไฟ
เยอะดีโถ มันมีทางไปเหรอไม่มันไม่มีทางแล้วทางมันสุดแค่ตรงนี้ไง
เที่ยว
ปกติมันมีทางไปถึงนู่นเลยถึงหน้า
รถสายน้ำตก อ๋อสุดตรงนี้เอง เออ <laughs> นั่นแหละขึ้นพอมาแอวน้ำตกกันที่นี่ก็ขึ้นรถไฟ อ๋อแต่ว่าหัวจักรรถมันอยู่ตัดนี้ ว่าหัวจักรมันยังมาอยู่ตรงนี้ อืม เอาขบวนเจ็ดศูนย์สอง หัวจักรรถเครื่อง ไอหัวจักรไอน้ำ อืม โอ้ผุไปหมดละ